วันนี้เราจะมาสอน วิธีในการได้รับก็อดซิลล่านะครับ ถ้าคน มีเวลานะ นี่กดมาตรงนี้นะครับ นะก็ต้องมาตรงนี้ แล้วก็กดดูโฆษณาซึ่งมันไม่มีจำกัดนั่นเอง เราสามารถดูให้ได้ถึงเยอะเลยครับ ซึ่งมันก็มีโปรโมชั่นนะ วันเนี้ย มันมีโปรโมชั่นอยู่ ก็รีบดู ถ้าวันพรุ่งนี้มันก็จะไม่มีแล้ว ก็ต้องรีบดูนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมา เล่นก็อดซิลล่านะครับ เดี๋ยวเล่นแล้วนะครับ ไปเล่นดีกว่า มันมีโปรโมชั่นนั่นก็คือ ถ้าเป็นแบบก็อดซิลล่าธรรมดาไม่ติดไฟแบบนี้นะครับ มันจะ มีโปรโมชั่นเพียง มันต้องใช้เพชรนั่นก็คือ135นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัว แบบเนี้ยต้องวิทยาการ EVO อีกนะครับ นั่นก็คือเราต้องเสียไปทั้งหมด150แล้วก็ต้องเอา135บวก150เท่ากับ285นะครับ เพชรเลยนะ เพชร285เพชร ถ้าจะมาฟาร์มแบบเนี้ยมันก็ช้าอยู่นะครับ ก็ให้ไปดูโฆษณาตอนที่ผมบอกนะตอนแรกอะ่ะ ก็ต้องมาเล่นแบบนี้นะครับ ซึ่ง พอเราเล่นก็อดซิลล่าผมไม่รู้สิ มันสามารถกินปลาได้ทุกตัวนะ ถ้าเราเป็นร่างเนี่ย แล้วผมขอทำไอ้รูปดาวๆให้จนถึงเยอะๆก่อนนะ ก็เล่นไปนี่แหละครับ แบบเนี้ย เล่นไป ปึ๊บ กินเข้าไป เดี๋ยว ปึ๊บ 100,000แล้วในการทำแบบนั้น นะครับผม เราก็ขึ้นมาบนข้างบน เท้าก็อดซิลล่าติดไฟด้วยนะครับถ้าเราขึ้นมาบนข้างบนถ้าเป็นตัวแบบเนี้ย ผมไม่รู้สิว่าตัวนั้นมันจะติดไฟหรือไม่ติดนะ เนี่ย มันเดินขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ดูนี่ครับติดไฟ นะครับผม เก็บพวกนี้ดีกว่านะครับปึ้งแม่งเลย การยิงก็ถือว่ายิงดีอยู่นะ ซึ่งมาแล้ว ปลาตัวใหญ่อยู่ไหนนะ ปลาตัวใหญ่ อยู่ไหน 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 โอ้โหเพิ่งมาเจอตอนขี้หมดเนาะ เพิ่งมาเจอตอน ที่มันหมดนะครับ โว้54 ล้านเลยเหรอ เยอะจัง ซึ่งผมเคยทำได้เพียงแค่ น้อยน่ะ แต่ตอนนี้มันเยอะจังวะ จะลบ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องในการที่เราต้องต่อสู้กับเพื่อนแบบนี้นะครับผมก็คิวเพื่อนไป ผม ไม่รู้สิ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บทำลายนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็จะมาแนะนำไอตัวนี่แหละไอตัวที่ผมกำลังต่อสู้อยู่เนี่ย ซึ่งมันก็คล้ายกับไอตัวนี้แหละนะแต่เป็นแค่ตัวนี้มันจะเพิ่มสเตตอะไรมากมาย เช่นในการที่เราจะสามารถคูณ120ในนั้นอะได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่รู้สิ ซึ่งมันก็จะมีข้อเสีย ต่างกันนะครับ เฮ้ย หุ้ย เลือดเลือด ปลาปลาปลาเสือตาย54ได้กันต้อง40เลยนะครับ ซึ่งเราก็เล่นประมาณนี้แหละนะ พอขอดูก่อนแป๊บ ว้าวได้เงินก็เยอะอยู่นะ คงน่าจะแปลกใจว่าถึงผมข้ามขั้นมาแบบนี้เลย นี่ปลาพวกนี้ผมไม่ซื้อเลยนะครับ เนี่ยปลาพวกนี้ผมไม่ซื้อเลย เดี๋ยวนั้นก็มายันถึงตัวที่เป็นก็อดซิลล่าครับ เนี่ยตัวเนี้ย นี่ยันถึงตัวเนี้ย เนี่ยยันมาถึงตรงเนี้ย ผมไม่ค่อยอยากจะซื้อไอ้ปลาพวกนี้มากนะ ผมซื้อแต่ก็อดซิลล่าซื้อแค่เดียว ส่วนนี้คือปลาที่ใช้เงินซื้อนะครับ ซึ่งก็มีหลายตัวเลยแหละ ตามใจที่จะเลือกนะครับ ซึ่งมันส่วนใหญ่มันน่าจะประมาณสัก180,000นะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็จะหา25,000นะครับที่น่าจะเล็กที่สุดละ เนี่ยปลาตัวเนี้ย ซึ่ง ก็อดซิลล่าก็ใช้เพชรน้อยนะครับ พีเนี่ย บาย นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกัน